สวัสดีค่ะผืนนี้นะคะธัญญาทำเสื้อยืด ecoprint แล้วก็พิมพ์ลายใบสักกับใบเพกานะคะ ใบสักกับใบเพกาธัญญาลองตัดเป็นรูปน้องปลาเนาะเดี๋ยวเรามารุ้นกันนะคะว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ ใบไม้จะเปลี่ยนเป็นสีอย่างไรนะคะ เป็นรูปปลาไหมนะคะมาดูกัน อันนี้จะเป็นใบเพกานะคะนี่ อันนี้เป็นเศษของใบไม้ที่ใช้ตัดปลา ก็เลยเอามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เอามาแต่งตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ใบไม้ก็เศษเล็กเศษน้อยเราก็ไม่ทิ้งนะคะ นี่ ก็เอามาตกแต่ง ตะมุตะมิน่ารักแบบนี้นิดหน่อย โอ้แกะยาก นี่ค่ะ ก็มีสองสี มีเหลืองกับออกม่วงๆนะคะ โอ้ใบ ลอยมาติดกัน หลุดมาติดกัน โอ้โห นี่ อันนี้น้องปลานะคะ นี่ อันนี้ปลาตัวใหญ่ ใบสักใบใหญ่ โอ้ เป็นสีม่วงเลยนะคะ นี่ธัญญาก็ใช้ใบสักแล้วก็เอามาตัดเป็นรูปปลา หัวปลาแล้วก็หางปลาแบบนี้นะคะ โอ้โห มี9ตัวนะคะ ลองนับดูด้วยกันนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ น่ารักมาก อันนี้เป็นใบเพกา นี่ ใบเพกา อันนี้เป็นใบปีบ ทำเป็นปะการัง แล้วก็อันนี้เป็นใบเพกาที่ไม่ได้ตัด ส่วนอันนี้ก็เป็นใบปีบค่ะ นี่ทำเป็นปะการัง โอ้ ใบปีบ เป็นใบอ่อน เขาค่อนข้างที่จะติด ดีมาก อันนี้ค่ะ ก็จะเป็น น้องปลาของเรานะคะ มี9ตัว มีอันนี้ใบสัก มีใบเพกา หลังก็เหมือน อ๋อ อันนี้ด้านหลังนะคะ นี่ ด้านหลังก็เหมือนกัน นี่ สวยๆเลย โอ้ อันนี้ ปลาโผล่ขึ้นมา นี่ค่ะ อันนี้แกะออกไปแล้ว ด้านหลังก็สวยนะคะ นี่ สีใบสัก ลุ้นๆอยู่ว่าสีจะเข้มหรืออ่อนนะคะ นี่เป็นสีม่วงก็ยังสวยอยู่นะคะ